ค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ เช้านี้นะคะพี่น้องคะ พาพี่น้องมาเบิ่งอันนะคะ ความเป็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ยามเช้าของเพชรลำเพลินก็คือเดิมอะค่ะ สถานที่เดิมนะคะพี่น้องค่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งนะคะ พี่น้องเรานะคะ ตอนนี้นะคะความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บรรยากาศเดิมๆก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะพี่น้องคะ บรรยากาศเดิมๆเราก็กลับมาเหมือนเดิม ความอบอุ่นความน่ารักนะครับพี่น้องเรายังมีอยู่เสมอว่าซั่นนะคะ สวัสดีป้าแขกค่ะ
สวัสดีครับ
เอาแขกบ่แบกสายแล้วดิ
อืมบ่แบกตัวมันเฮ็ดติดตั้งมาแรกว่ายังสิแบก
บ่แบ หือ
ติดตั้งแล้วสิไปแบกยามใดเออ
ป้าแขกบ่แบกสาย ตอนนี้อั่นกำลังเฮ็ดหยังเกาะค่ะ
ที่ไอ้ไอ้พระเอกเข้าฟัก
เอ้า จั่งใดจั่งได้ใช้พระเอก
โอ้ยตกใจพระเอกก็พระเอกเมื่อเมื่อว่าได้อ้อนมาได้เลยสิหัดให้กำดำมีดให้
อ๋อ มืออ่อนกัดหัด
เออ
พระเอกหุ่นพระเอก
ครับ
เออให้
หุ่นหุ่นดี
เออให้มือเลี้ยวๆจังหน่อย
อืม
หอยทำมีดขึ้นหน่อยใส่ออก
หุ่นเจียบค่ะ ไปซื้อของมาแล้วนะคะพี่น้องคะ
ผู้ใดเอาหินคนมีนเข้าไปใส่อีก
หนูเห็นผู้ใดอาจารย์นักดนตรี
หมู่บ้านเห็นอยู่แวบหนึ่ง
มาครบ
อาจารย์นักดนตรีเอาไป
ดิ
เห็นอยู่ อาจารย์นนท์เอาไปเมื่อคืนนี่
โอ้เขาไปซอยห่าง
แม่นค่ะ
เดี๋ยว
เอ้า
คันคันพวกเขาจะไม่นำเอาหินมาให้พวกคันเขากันฟักก่อน
เนี่ยพี่น้องเรานะคะ ไปซื้อของมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้องคะบักพริกนะคะ
เลือกที่เสือที่เตือน
ไก่ ไก่โครงไก่ซื้อยี่สิบกิโลนะคะพี่น้องคะ อันนี้เป็นกระเทียมเป็นหอมนะคะ อันนี้ซื้อมาเรียบร้อยของเรา มันขาดไม่ได้นะคะ มันได้เฮ็ดตลอดเนาะนะคะ
เอา คู่คู่กับอาหาร
อืม ข้าวปุ้นนี่ซื้อมาให้เด็กน้อยกินกับตำบักหุ่งเลยนี่
เออ
อันมันจะเป็นเส้นเป็นสาย
หาเขาอยากตำตำซั่วตำซั่วตำซั่ว
หาเขาอยากเออหาเขาอยากตำซั่ว ซื้อมาให้เขาตำนะคะ พริกผักพาย อันนี้หมู หมูนี่เอาไว้ทาลาบมื้อแลงค่ะ เอาไว้ทาลาบมื้อแลงนะคะ กับอันนี้แหน่เนาะพี่น้องเนาะ มะ
หน่อยเด้นี่หน่อยหน่อย
มะเขือนี่เพื่อเอามาออม
จังหน่อยเขาเขามาซ่อมนี่ เขามาสำนักงานประจำนี่นี่ซ่อมบักพริกนี่ปรุงบางง่ายๆนั่นประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บักพริกนี่ แม่น
อาทิตย์หนึ่งวันนี้
บ่ฮอด
บ่มาถึงอันนี้บ่ถึง
ขนาดนี้ยังยังบ่ทันได้เข้ามาก็บ่ฮอดค่ะ
เมื่อวานก็ซื้อมาเทื่อนึงเลยเนี่ยเออบ่ฮอด
บ่ฮอดจั่งว่า
ตำบักหุ่งยังมัดมื้อ
ตำอยู่อย่างมื้อ
บักนี่ต้องสองสามถุงเด็กน้อยมันกินตำบักหุ่ง
กินแล้ว
ย่ามไป
เออตอนนี้ได้ย่ำ
ย่ามทั่วไปจังซี่กันทั่วลงกรุงเทพบางทีไปกินจังใดครับย่ามกิน
รถขั้วรถขั้วคันหนึ่งละรถขั้วคัน
ซื้อกินเองบ่เงินเจ้าเลี้ยง
บ่แล้วรถขั้วจังซี่ละมันจะมีมาขั้วอย่างโอ้ยมีด
เอ่อแล้วแต่ค่ะ คันสมมุติว่า
ขึ้นหน่อยเท่นึง มีโต้นึง
เด็กน้อยเขาอยากกินอาหารใหม่ใหม่จั่งซี้
นึง
ก็ให้เขาอยากกินแบบว่า
นั่นบักต่อดมนึง
เป็น ที่เขาอยากเขาก็ซื้อกินเอง
บักต่อดมนึงว่างเห็นบ่น่ะทับอยู่น่ะ
แล้วก็ของครัวก็มีให้อยู่แล้ว ของครัวสแตนด์บายไว้เรียบร้อยอยู่แล้ว
นิ่งๆสิบอกไปเบิ่ง
ไปไปเลี้ยง
นิ่ง
ค่ะ แม่น
ไปเบิ่งห้องบักเดียมันมีปิโต้หน่อยของมันอยู่หั่น
คันผู้ใดบ่อยากกินก็ไปซื้อกินเองก็บ่ได้ว่าค่ะ ดูแลตัวเองจั่งซี้นะแล้วแต่
บ่ไปดอกมันบ่ไปดอกไปเอิ้นบักเล็กความ
นะคะแต่ว่าวงเรามีเลี้ยงอยู่แล้ว
เอิ้นบักเล็กลงมา
เพิ่นมีสแตนด์บายเลี้ยงอยู่แล้ว มีแม่ครัวของทางวงมีหยังอยู่แล้ว
ตอนตอนเดินสายมันมีครัวอยู่
แม่นค่ะ
มีครัวประจำไปอยู่เขาก็มามือละไอ้
หนึ่ง เออ มามื้อละก็
เครื่องสอบ อยู่บ่เครื่องสอบ
บ่อยู่แล้วพ่อมามื้อละสามสอบพู้นเดะนั่น
เพราะว่าพอเจ้าภาพมัน
มื้อละสามสอบพู้นเดะนั่น บ่ครึ่งสอบ
หมดบ่หมดมื้อละสอบเครื่องนี้ดอก
บ่ เออ
เจ้าภาพที่ให้งานละสามสอบ
มันสิ
อาหารห้าสิบโล
มันสิแลง
คือคือสัญญา
แลงกับเที่ยง
สัญญาจ้าง
อ่า เที่ยง ข้าวเช้าสิเป็นข้าวเที่ยงอะค่ะ
อืมแม่น
ส่วนมาก
เพราะว่าช่วยรถสิฮอด
บัดนี้ จั่งข้าว บัดทีตอนแลงตอนเราเฮ็ดงานเรานี่ เด็กน้อยเขาก็สิกินอยู่เบิดคืน มันจะไปเปลืองช่วงเย็น
มันเมื่อยเด้
เขาจะกินอยู่ทั้งคืนช่วงเวลาทำงานนี่
เด็กน้อยเล่นแดนเซอร์เขาลงมาเขาก็มาตำบักหุ่งกิน
แม่น แดนเซอร์เขาเต้นแล้วเขากลับมาเขาก็ตำบักหุ่งกินแล้วเขาก็พัก
ช่วงเขาสินอนเลยว่าเขาเศร้าได้เต้นแล้วซุ่มเศร้าได้เต้นเขากินเขาก็จังนอน
ตีสามตีสี่ก็ยังกินอยู่เดะฮอดแจ้งก็ยังกินอยู่ห่าลางเทื่อ
บัดนี้ ง่วงนอนแก้ง่วงก็ตำบักหุ่ง
แต่ว่าช่วงเช้านี่อย่าไปถามหาปลุกกินข้าว บ่มี บ่มีผู้สิลุก
แม่นเขาเมื่อย
จาก
ความเมื่อยค่ะ
เช้าฮอดเที่ยงน่ะบ่มีผู้อยาก
แม่น
แล้วนี่งานคันงานเจ้าภาพนี่สัญญาจ้างนี่
ข้าวสาร
มีสัญญาจ้างงานมีข้าวมีหยังให้แม่นบ่โอ้เป็นจั่งซั้นติหมอลำ
แม่นแม่น ข้าวสารสามสอบ กับข้าวนี่ห้าสิบโลเอาปลาก็ได้เอาไก่ก็ได้
อันนี้ตาม ตามมาเบิ่งน้องหล้าลำละคร
ครับ
อืม
โอ้ พี่น้องเรามาซื้อ อั่น ปลาแดก มาซื้อปลาแดกจารย์หลอยพร้อม โอ้ เอฟ ซี จารย์หลอย เอฟ ซีปลาแดก
อืม
ปลาแดก ปลาแดกแบบว่าคันปลาแดกของแท้นี่ต้องมีหนอนสองตัว
อืมแม่นมีมีบ่คือหลายกว่านั้นว่าติ
<laughs> รึหลายกว่าหั้นแล้วแต่
แต่ปลาแดก
คันบ่ปิดปุกนี่แฮ่งหลายคัก <laughs>
แต่ปลาแดกคุยแต่แต่ปลาแดกคุยบ้านกับปลาแดกปลาเดิดก็สุดยอดคือกัน
ปลาแดกปลากะดีบ่
เออปลากระดีที่ละที่ที่เราตำยังกันไหม
ปลากะดีตัดหัว มันสินัวบักคักมันสินัวเข้า
เออ
มันจะคนละสูตร ปลากะดีก็อร่อย
อืม
ปลากะดีก็อร่อย แล้วก็ปลา ปลาของอาจารย์หลอยสิเป็นปลาโขง
ปลาปลาอันมูล
ปลาริมโขง
เขมราฐไหม
เขมราฐ
อืมปลามูล
ปลามูลบ่
เออแม่น้ำมูลตัว
ปลาแม่น้ำชี แม่น้ำมูล
เออ
เออ ถ้ามุกดาหารก็สิเป็นปลาแม่น้ำโขงเนาะโอ๊ยเนาะ
แม่น
หนูล่ะก็ใกล้โขงหนูก็มีแต่ว่าโขงโขง
ลงไปตรงมันน้ำ ถ้าผมมันเป็นน้ำมูลเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเลยเอากลับแล้ว
เอาไปน้ำติเอาเอามีดมาเอาหินมาไปปลาที่ฝนหน่อยไป
บ้านคำลาจากกันสะพานไปนั่นไกลๆบ่ครับจากสะพานข้าม
เอาหินหินนักดนตรีเอาไปเอาหินมาถ้ากันมีบางตอใหญ่ก็มานำ
หนูบ่ทันได้เคยไปจักเที่ยแต่หนูคิดว่าสิบ่ไกลดอก
ถ้ามีบางตอใหญ่กับบางตอ
เพราะว่าสะหวันนะเขตจากสะพานบ้าน เอ่อ จากสะพานบ้านหนูเนาะ มุกดาหารเนาะ
อืม
บ่ไกลหนูคิดว่า
แม่สุภาพว่าไก่อยู่
ไกลอยู่บ่
จากบ้านเฮาไปฮอดบ้านเขาสี่ร้อย
บ่แม่น หมายถึง
จากสะพานไปบ้าน
ข้ามไปจากสะพาน จากไปบ้านเขาก็สิบ่ไกล
โอ้บ่ไกล มันออกจากสุวรรณเขตไปไกลเติบอยู่แล้วว่ะ
สะหวันนะเขต
บ่อยู่ในจังหวัดเด้บ้านแกอยู่บ้านนอกอยู่เลย
อ๋อ
เซโนเซเนอไปพุ่นอีหยังนั่น
อ๋อไปใกล้เซ ไปใกล้เซ
เออ
ไปใกล้ เอ่อ แขวงคำม่วน
เออ
ถ้าโซนพู้น
พุ่นต้นพุ่น
ก็บ่ไกล บ่ถือว่าไกล หนูเคยไปคำม่วนอยู่ ก็บ่ถือว่าไกล เพราะมัน มันอ้อม มันจะอ้อม
พ่อน้องข้ามมาได้ข้ามมาง่ายเนาะข้ามง่าย
ห่างจากเวียงจันทน์เป็นร้อยเนาะห่างจากเวียงจันทน์
อ๋อ
อะ ถ้าห่างจากเวียงจันทน์นี่ห่างหลายอยู่พ่อ
ห่างหลาย
ก็ส่ำกันกับ
มันมันภาคใต้เนาะเขาอยู่ทีเล็ก
ส่ำกันกับมุกดาหารกับ อั่น อุดรล่ะห่างจากเวียงจันทน์ก็ดาย
กินเขาไว้กิน เออตรงนี้
ก็คือกัน
บ้านเขาเจ้าก็สิยะก็สิลองไปนำมันแม่น้ำนี่เนาะ
คือ ทอดไปเลย
แม่นบ่
แม่นค่ะ
ทอดจนไปฮอดพู้นฮอดเวียงจันทน์พู้นติเนาะ
ซับแล้วก็มักแล้วก็ ทอดไปเลยเพื่อกินเที่ยง
แม่น มันก็สิไปคือกันกับบ้านเรานี่ล่ะ
เดี๋ยวกินเที่ยงก็ตำหุ้ง
ก็ อ้อม เป็น เป็น
เดี๋ยวจะไปหามีดอยู่
สิลองไปนำแม่น้ำโคตรเกี่ยวนำแม่น้ำแผ่นดินเขาเจ้าเนาะ
แมนแมนแมน
แม่น
อ๋อ
อาหารมื้อนี้เราก็สิ อ่า ทอด ไก่โครงไก่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ทอดโครง
มีตัวน้อยบ่เรียนมันไปนำติเล็ก
ทอดโครงไก่ อ่า กินกับส้มตำพี่น้องคะ
มันสิเอาไปอยู่บ่มีตัวน้อย
ก็สิมีตำบักหุ่งนะคะ เป็นเป็นหลักนะ
เออน่ะฟักเขียวๆมันหอยอยู่หั่นล่ะ
พี่น้องเรา
บ่ของมัน
แซ่บแซ่บค่ะ อาหารแบบนี้มันก็ถามว่าอาหารกินง่ายแต่ว่าหากินยากอยู่เดะพี่น้องครับ บ่ค่อยได้เฮ็ดกินปานใดเดะคันบ่ได้ทอดทีละหลายหลาย
นะ แม่นมัน
มันบ่คุ้มเนาะ
มันบ่คุ้ม
มันต้องทอดทีละหลายหลายจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ เฮ็ดมาจักทอดจักกะละมังหนึ่งนี่
โอ้ยเบิ่งคนเนาะคนร้อยกว่าเนาะแค่สองร้อยแมว
ฮ้วย
บึ้มบั่มบั่มพังอย่างนี้
หือ ผัก ผักอะไร ฮะ
เออมาเบิ่งผักออม
ผักอ่อม
มีแต่บ่เขียนเหรอ
มะเขือเอาไปอ่อมเด้อล่ะ
เออออมรถ
มะเขือซื้อมาอยู่สองกิโล
เออ เสือ
แม่ง
ออม
ได้ตักแม่
อันบ่เออ
เดี๋ยวผักหอมก็มีอยู่
คันว่ามาแกงร้อนก็เอาไปออม
ผักหอม อันนี้นี่อัน ใบมะกรูดก็ซื้อมาอยู่
โอ้มันขึ้นมาพักกันซอยทางบ่
ซอยเพิ่นชวนอยู่เมื่อคืนนี้ครับบ่ได้ไปกินนำเพิ่น
บ่ได้กินน้ำเขากะลาดอกว่าเมื่อยนอน
ส่วนกับบ่ลุกหรอกครับเดี๋ยวเด้อปัด
บ่ได้กินนำเพิ่น อั่น กำลังสิกำลังสิย่างไปกินนั่นล่ะอ้าย
เออ
จั่งใดลมฝนมาข้อยก็เลยฟ้าวเมือเป็นห่วงเรือน
ตั้งตั้งแต่บ่ตกซ้ำ
แท้แท้บ่ตก ลมมาคราวเดียว
เออนี่เล็กได้ละผักตอยักษ์เออเดี๋ยวออกนะบ่อยเดี๋ยวสิฟัน
ก็เลยว่ามาสูนคักแท้แบบ
เบิ่งสิว่าแล้วมันบ่ถนัดแม่มันพระเอกซ้ายแหมพระเอกอีซ้ายเบิ่งยาก
เพลงอีซ้ายเบิ่งยากเนาะ
คือจังสิฟันขาเข้าเจ้าของน่ะ
อั่นคือตีบัลเลต์คือกันเดะ
อืม
ตีบัลเลต์นี่คันซุอีซ้ายมาตีกับหนูนี่ หนูเบิ่งทิศบ่ออกเดะว่าเขาสิไปทางใดมาจั่งใด ห่าลางเที่ยแพ็กหน้าบ่ทันถูกหน้าซ้ำ
เออ ฟักใส่
ตีบัลเลต์นี่คืออีซ้ายได้เปรียบเลย เพราะว่าคนจะดูไม่ออกว่าเขาจะพลิกไปทางไหนมันไปได้ทุกทาง
เออฟักใส่กะละมัง หินคือบ่มานำ
ทางขวานี่
หินบ่เห็นพอ
คนตีขวานี่เขาเบิ่งออกได้สิพลิกมือ
พอเก็บไว้ใส่มัน
ถามนักดนตรี
ไปทางไหน มันเบิ่งออกกันออกเดะทางขวานี่
ขีดกก
ข้างซ้ายนี่คือเบิ่งบ่ออกเลย
เขาเอาหินไปอยู่มาขึ้น
นี่คือกันเฮ็ดหยังคือกัน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งยาก อีซ้าย
ทานใส่ไว้เนี่ยมันยังบ่ได้ตำ
สามารถพิเศษ แรงซ้ายนี่ความสามารถพิเศษ อั่น อันน่ะทอดก็อันน่ะใหญ่เราเด้
มันมีกระทะใหญ่อยู่นี่
อืม กระทะใหญ่เราอยู่อั่น กระทะทอดเรา
อันนั้นก็อันนั้นก็ได้มั้ง
ใส่
ได้ดอกมั้งได้หอยอยู่
ทันอยู่บ่
อันได้หอยใหญ่กระทะใหญ่
อืม
ใหญ่หลายมันบ่ฮ้อนไหม
แต่ว่ามันได้หลายเดะ แต่ว่ามันได้หลายเดะ เอาแล้วแต่ผู้ถนัดทอด
เดี๋ยว พุทธนาทอดก็จะได้กระทะใหญ่ก็ใหญ่
เออ ผู้ใดอยากได้กระทะใหญ่ก็ไปเอาใหญ่
เออ
แล้วแต่ผู้ทอด
ใหญ่ก็ดีเดี๋ยวว่างทีเดียวเลย
เออ ตามสบาย พี่เล็กไม่เอามือนะ
เฮ้ยเนาะเฮ้ยมันเป็นผู้ใต้เนาะอืมกินคนผู้ใต้กิน
อันนี้ไปกินบ้างครับเนี่ย
มันจังสิแซ่บไม่ได้
ความเสียใจไหม
อั่น คอเอาต่างหากเด้อพี่เล็ก มันจั่งได้หลาย เออ
เออมันยังเขา
คอนี่ทอดต่างหากเด้อ เพราะว่าคนสิมักกินคออยู่แล้วเวลาทอด
ถอดร่วมหรอกมันเขาเที่ยงโอ้ยนี่เร็วทั้งสองแดงนี่เลยงัดอาหารการกินไปน้ำรถ
เออ นี่มีอั่น ซื้ออันนี้มาให้อยู่
ตะกี้มันมี มันมีรถปิกอัพคันหนึ่งมัน
บ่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  บอกกับอั่น
ตู้ก็ยัง
เล็ก
ตู้ทึบ
ว่าซื้อแป้งโกกีมาให้อยู่
งัดแม่นเนี่ยตู้ตอนที่เขาไปงานแวะตลาดแวะตลาดตะกอน
ได้แล้วน่ะ หมดส่ำนี้ได้อยู่ในร้านนั้นน่ะก็ได้
สมีรักกันสวย
ก็พอดีพอดีเงินก็มีส่ำนี้ล่ะ
มันสวยมันสวยกับตั้งนี่
<chuckles>
สวย
เดี๋ยวจบ
ของเขากำลัง
แม่
สิมาลงประมาณสิบโมงนี่ล่ะของของล็อตใหม่มาลง
ก็ ก็ไป
เขาซื้อแป้งมาอยู่แป้งแป้งแป้งยังก่อน
แป้งโกกิ
เออแป้งกุกี
ใส่แป้งคือนวลเลยไหม
ลูกกินกับโคไก่
อืม
เข้ากัน
เอากัน
แต่ไปอ้อมแต่โคไก่
ถ้ากันหนึ่งคนเดียวไอ้จีย้อน
ครับ
โอ้ วันคนหนึ่งคนเดียวให้กิน
ย้อน เป็น เนี่ยลำมันดึงไว้
เออ ดีมากอยู่วัน บัตรเด้บัตรเฮาไม่ต้องติดซื้อได้บัตรบัตรย่างก็ซ่อมบัตรเขาเมดบัตรซื้อสอบบัตร
อืม เรียกคนก็จะกินแต่ตัวนี้นะ
มือละ แสนมือละ
คนก็จะกินแต่ตัวนี้นะ ไม่สับครึ่งเลยเหรอ
โอ้ยเบิ่งหมกบ้องใหญ่ๆเขาแบบหมกบ้องใหญ่ๆเขามือละสามหมื่นสี่หมื่น
ว่าไหม มันเนื้อเยอะ เขาก็จะเลือกเองแต่ตัวนั้นมันก็จะหมดแล้วทีนี้
เออ ต้องบ่อยใช่ๆมือละสองหมื่น
ถูกต้อง เออสละ
แล้วก็เอฟซีดีเอฟซีเขาไม่อย่างไร ขนใช้รถปิกอัพ ส้มผักส้มอย่างนี้มาขนมาก
สับ
อืม
สับเป็นเส้นสิเลยก็ได้ตัวพี่เล็ก
เออทำจริงเนี่ย
เออ สับเป็นแหวนนั่นแฮ่งเลิศ เออ นั่นล่ะ
คือเบื้องหลังค่าน้ำเมื่อเด็ก
มันสับได้บ่ล่ะ
น้ำน้ำขวด
เออ
แม่ว่างกับพันหนึ่งมันนี่ลงอยู่
เออ
ก้อนก็ลง มันไปสามพันเลย
นั่นละ ง่ายบ่ล่ะ
น้ำแข็งกันตั้งหาก อันนี้หมู่บ้านคนโทรกันไปจ่ายมาเท่าไรพันสี่
เมื่อวานนี่
เออ
พันห้าพู้นแหล้ว
พันหานี่กับพันหาอีกนั่นก็สามพัน
อืม โอ๊ย พันห้ายังอันนี้สองพันห้า
เออเดี๋ยว เออสองพันพูด
มันต่างกันกับเมื่อวานนี่เด้
เออทาง
เมื่อวานนี่สองถุงไอ้แยะอยู่
งานอันนี้ได้หลายเติม
อืม มื้อนี้หลายเติบเด้
มันเมนูง่ายคันส่วนรวมเฮากับอย่างหนึงกับขนมจีนเนาะ
ใช่ขนมจีนนี่คือทั่วกันเลย
มันมันต้องทั่วกัน เออแม่นเฮ็ดน้ำยาหม้อมันใหญ่แล้วก็
ก็สิเฮ็ดขึ้นง่ายพร้อมเฮ็ดน้ำยาหม้อบักใหญ่ขึ้นหม้อเดียวแล้วก็
เคียงครบๆบ่ตีนไก่เลือดไก่อย่างมันครบเขาก็กินแทนเขาได้
แม่น
บัดนี้เส้นลิงตัวสูงอยู่ทางเด็ก
พุ่นละตลาดก็สูงพุ่น หลังตลาดซ้ายมือ ฮอดตลาดตัวเฮาเลี้ยวซ้ายลงไปเลย มันสิ
เอาคือว่าใช้พระเอกฝาก
พระเอกมือมันสิมันอยู่ซ้ายแม่มือมันแม่พี่มันอยู่ทางมันเล็ก
บ่
เออมันมันเกี่ยวมามันก็ฟันบ่ถือมันสิถือหัวเข่าอยู่ของมัน เออ
<laughs> โอ
มีหน้าที่มือปุ่มถ้าถ้าคุกให้เขาเอาเงามาผสมเออ
้ อ้อ
ถ้าคุกเขาคุกครับ
เออถ้าคุกถ้าคุก
อัน คันมือปุ่มเพิ่นน่ะหุงข้าวก็บ่สุก เราบอกวิธีหุงอย่างดีเดะ
บ่ เอาเอา
ว่ามันสิไปสุกจังได
ว่าให้ใส่ข้อ
วัดน้ำ
เบิ่งเบิ่ง
หนึ่ง
วัดน้ำ
นี่เบิ่งนี่
ว่าให้ใส่น้ำข้อหนึ่ง
เอาน้ำสองคอ
บัดของเพิ่นผั้น
บ่ขอเจ้าเบิ่งขอเจ้าดู
ต้องมาเบิ่งสิ
นั่น
ไม่หมอบาดนี่ว่าติ
นั่นมันก็ต่างกันบ่บัด
เออ เขาว่าได้สูงแต่ไม่หมอก้อนเลยน้ำมันหน่อย
เออ
สองคอ
ก็เราก็ลืมคิดพ้อว่าข้อเพิ่นสั้น
เออ
เราก็บอกเพิ่นใส่ข้อเดียวเพิ่นก็ใส่ข้อเดียวอีหลีเดะพี่น้อง
เอาก็ใส่ขอเยอะกันนี่เนาะ
มันก็น่าบ่จุอยู่มันมาสิสุกมันแข็งเนาะข้าวเนาะ ก็ว่าอยู่หมู่ก็ใส่ข้อหนูก็ใส่ข้อหนึ่งหนูก็คือสุก ผู้ใดก็ใส่ข้อหนึ่งก็เถียงกันบัดนี้เพิ่นก็เถียงกันกับหมู่
เอานี่เรื่องนี้มาวัด
ก็เลยเอานิ้วมาวัดกันซะเดะ ก็เลย โอ๊ย สะพอมันบ่สุก มันต้องข้อครึ่งของเพิ่น ส่ำข้อหนึ่งเรา ข้อเพิ่นสั้น
ถ้าพูดเฒ่าพูดเฒ่าว่า
สั้นกุดุดจิดิด
ให้เอานิ้ววัดเนี่ยผมเถียงเลยว่า
เออบ่แม่น
บ่แม่น
เออต้องหาประมาณ
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> ของเสี่ยออกต้องนิ้วครึ่งค่ะ นิ้วครึ่ง
บ่นิ้วของผมสองนิ้วไปเลยเนี่ย
<laughs> คันสองนิ้วมันสิเละเด้
อืม
คันสองนิ้วเจ้ามันสิเละเด้
คือคนบ่ขึ้นแล้วเฮ็ดหน่อยๆไว้เนาะบ่ขึ้น
ต้องนิ้วครึ่ง
ขึ้นก็ว่ามันลาบหลายเติบแม่นบ่
โอ้ยหลายๆเมื่อคืนนี่
อะไรเดี๋ยว
ว่าง
น้องบ่ได้กินลาบเลยเด้เพราะว่ามันหมดเออเพราะมันหมด
ว่างลงเขาเดียววึบบัดเดียว หมู่เพิ่นมันก็บ่มันหน่อยเนาะ
เอามื้อนี้เราก็มีอั่นเอ่อของใส่บ่ว่าสิเป็นตับบ่ว่าสิเป็นอั่นหนัง
เออครบครบเคียงครบเคียงครบ นะเรียกมื้อแลงนี่เน้นเลยมีฮอดตับบัดนี้มีฮอดหนัง
ก็ซื้อมาใส่ เออมีตับมีหนังให้ใส่
คือเอามา มื้อแลงคือกะละมังหนึงเลย
แม่นค่ะ
เอาให้ได้กะละมังหนึงลาบ
กะละมังนี่ล่ะ
เออมันบ่พอก็เอาน้ำเติมลงไป
<laughs>
คือ
โอ้ยเนาะ
เออคือใหญ่ตลกเออ
พอเป็นหยังสิบ่พอพอกันกินอยู่ดอก
พอบ่อยดอก เอาแต่มื้อคืนมันอันมื้อมันกะละมังยาง
อืม คือเอาง่ายๆว่าคันตะอาจับกินเฮ็ดอาหารลาวนี่จับกลุ่มมากินกันนี่
เนี่ย
กินตักจานเดียวก็อิ่มกัน คันกินผู้ละเทื่อนี่
บ่พอ
เบิดบ่พอกันกินมันแล้วบ่เป็นก็จั่งถึงถึงว่าเอ่อเอิ้นกันมากินเป็นหมู่กัน กินหลายๆคนมันจั่งอิ่มกันคันอาหารน้อยแฮ่งกินผู้เดียวแฮ่งบ่พอกันกินจั่งใดก็บ่พอกันกิน เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องอยู่กันโฮมกันคือ คือครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคันได้แสดงก็เขาบ่ค่อยเปลียงเด้กันเขาบ่ค่อยกิน
บ่กินคันได้แสดงแล้วไปกินทางนอก
อันแสดงจ้องเราไปกินข้างนอก
ห่าลางเที่ยเจ้าภาพก็เอานั่นเอานี่มาให้กินอิ่ม ตุหนูแฮ่งบ่ได้ยากกับเรื่องแนวกินจักเทื่อ เอ้า พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากพี่น้องติดตามรับชมของขนส่งน้อยเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังอกกำลังใจสู่ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า